เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ใช่ขนาดนี้ขอ
บอกเลยว่าพรุ่งนี้กางเกงตั้งได้แน่นอนทุกคน
พี่ครับสอนปั้นเฟดเร่งด่วนนะครับ
เป็นเร่งด่วนโอ้โหน้องเอ้ยมันจะยากอะไรนี่มานี่ มานี่เลย เป็นเร่งด่วน นี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ใช่ขนาดนี้ขอเสื้อเลย
โอ้โหต้องถอดอยู่แล้วน้องเอ้ยเป็นเร่งด่วนอ่ะ อุปกรณ์เป็นเร่งด่วนนะครับไม่มีอะไรมากนี่เลย มาใส่อุปกรณ์ถุงมือ
อืม
ตัวช่วย ครับอันนี้ข้อดีเลยก็คือทำให้รอยยับคมกางเกงตั้งได้ด้วยนะครับรอชมแล้วกัน นี่เลยเอาไปเปียกเลยนะครับเป็นเร่งด่วนอันนี้เป็นการ รีดให้สีมันตกนะครับเพื่อให้เฟดมันขึ้นเร็วเนาะ เอาด่วนไหมเอาแบบด่วนจีไหม
วันนี้เลยพี่จ๋า
จัดไป
นี่
ตามธรรมชาติเลยแบบ หรือนั่งเอารอยยับหลังก่อนวะห้ามเหยียบส้นนะครับเดี๋ยวรอยยับหลังขึ้น แต่ลองนั่งย่อดิ ย่อ
แล้วก็ถู
หรือมันตึงเกินวะยืนก่อน อ่ะนั่งเลย นี่จะได้ไม่เหยียบส้นอันนี้เป็นไซส์เด็กนะครับเอว24ยีน dark midnight ป้ายน้ำตาลนะครับ ตามนี้วัยรุ่นถ้าอยากให้ออกไวนะครับเติมน้ำเข้าไป ถูดู บอกเลยว่าพรุ่งนี้กางเกงตั้งได้แน่นอนทุกคน รอชมนะครับว่าเฟดจะออกมาสวยหรือเปล่าอันนี้มันจะแล้วแต่ทรงคนนะครับเนี่ยรอยยับเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยแบบ ทรงมันจะตามนี้เลยเอ้ยลืมสีถุงมือว่ะ ยีติดมือทุกคนนี่เริ่มออกแล้วประมาณนี้โอเคถูเลย ฉ่ำๆทุกคนหน้าร้อนสงกรานต์เอาไปปั้นกันนะครับแนะนำให้เป็นผ้าดิบนะครับค่อยเฟดง่าย อันนี้เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับนี่ดูรอยยับด้านหลัง เย้นี่เริ่มสวยแล้วทุกคนสวยปะสวยปะ รอชมตอนเฟดมันขึ้นนะครับ อันนี้แค่รอยยับนะครับเดี๋ยวถูเรื่อยๆสูตรง่ายๆนะครับเฟดเร่งด่วนอยากได้จัดให้นะครับ เฟี้ยวๆแน่นอนทุกคนถ้าใครสนใจกางเกงนะครับจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับเป็นผ้าดิบปั้นเฟดง่ายแน่นอน รอชมตัวนี้ครับเป็นไซส์เด็กเอว24ความยาวไม่ยาวมากนะครับยาวแค่38จัดไปวัยรุ่น ปั้นสัก1 ชั่วโมงเนาะ
ฮะ